ยินดีด้วยนะคะเงินเข้าแล้วพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เฮทั่วประเทศค่ะสำหรับกลุ่มตกหล่นอยู่ที่ประมาณ หกจุดแปด ล้านครัวเรือนตอนนี้นะคะมีการโอนเพิ่มทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยสำหรับโครงการมาตรฐานในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด กลุ่มตกหล่นไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่ดินที่มีโฉนดนะคะแล้วก็มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรหรือแม้กระทั่งเอกสารที่เป็นภปทห้าไม่มีเอกสารสิทธิ์วันนี้ก็เริ่มทยอยโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะวันนี้มีจังหวัดอะไรบ้างเหนืออีสานกลางใต้ตะวันตกตะวันออกภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนล่างเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารค่ะแผนตารางการจ่ายเงินจากฝ่ายนโยบายทางภาครัฐของทางธนาคารธกสแจ้งชัดออกมาแล้วโอนจังหวัดอะไรบ้าง หกจุดแปด แสนล้านครัวเรือนค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะสำหรับกลุ่มตกหล่นวันนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะทั้งที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่มีโฉนดที่ดินลงทะเบียนขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรตอนนี้ทางธนาคารธกส ได้มีการปรับปรุงข้อมูลเพิ่มเติมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วและมีการโอนเงินตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะและมีการทยอยโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้วนะคะเรามาดูนะคะในส่วนของแผนการจ่ายมีจังหวัดอะไรบ้างที่มีการโอนเงินในวันนี้ที่สำคัญค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะคะใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินวันนี้โอนจริงจ่ายจริงโอนตรงเข้าบัญชีร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะเรามาเริ่มแผนการจ่ายเงินนะคะในส่วนของภาคกลางค่ะก็จะมีในส่วนของ สองหมื่นสี่ร้อยยี่สิบห้า รายมีจังหวัดชัยนาทนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองค่ะภาคตะวันตกนะคะ สี่หมื่นห้าร้อยสามสิบเอ็ด รายก็จะมีกาญจนบุรีนครปฐมประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครแล้วก็สุพรรณบุรีค่ะแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะคุณผู้ชม สามหมื่นเก้าสิบเจ็ด รายมีจังหวัดจันทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีตราดค่ะนครนายกปราจีนบุรีระยองสมุทรปราการแล้วก็สระแก้วค่ะส่วนภาคอีสานวันนี้ก็มีโอนนะคะคุณผู้ชมเป็นอีสานตอนบนค่ะเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือแล้วก็โอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกร้อยหกสิบหก รายค่ะมีจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นนครพนมบึงกาฬมหาสารคามมุกดาหารร้อยเอ็ดจังหวัดเลยสกลนครหนองคายหนองบัวลำพูแล้วก็อุดรธานีค่ะตามมาด้วยภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหรือว่าอีสานล่างนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบแปด รายค่ะซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญอุบลราชธานีค่ะและพี่น้องเกษตรกรทางภาคใต้วันนี้ก็ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินด้วยเช่นกันอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากฝ่ายกิจการสาขาทางภาคใต้ตอนบนมี หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย จังหวัดกระบี่ค่ะ ชุมพร พังงา ภูเก็ต ระนอง แล้วก็สุราษฎร์ธานี ส่วนภาคใต้ตอนล่างก็จะมีจังหวัดตรังนะคะ นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา สงขลา แล้วก็สตูลค่ะ และตามมาด้วยพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือตอนบน แล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง รวมไปถึงกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชม เราเริ่มกันที่ภาคเหนือตอนบน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันยี่สิบแปด ราย มีจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย น่าน พะเยา แพร่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ลำพูนค่ะ และก็จังหวัดในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะคะ เก้าหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด รายค่ะ มีจังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตาก นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลกค่ะ เพชรบูรณ์ค่ะ สุโขทัย อุตรดิตถ์ และก็อุทัยธานี รวมไปถึงภาคกลางก็คือกรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ที่ สี่พันหกร้อยหกสิบแปด รายค่ะ วันนี้เกษตรกรที่จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางธนาคารธกสรวมแล้วอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพันสิบสาม ราย ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงิน ผ่านช่องทาง เอช ที ที พี สแลช สแลช ชงโค ดอท อิน บี เอ ซี ดอท คอม ค่ะ และที่สำคัญตรวจสอบเช็คสิทธิ์กดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะคะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมทั่วประเทศค่ะ ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ได้รับการโอนเงินแล้วก็อย่าลืมทักทายพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาในช่องได้ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ